สาธุเด้อมาตักบาตรหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรให้มีทุกข์ก็พ้นทุกข์มีสุขก็สุขนี้ขึ้น เป็นบุญเป็นกุศล สาธุ ได้ปะเนาะงวดนี่เนาะ ขึ้นมาให้เด้อ
ยายเตี้ย บ่มาง่ายบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะเฝ้าเมื่อ
เจ้าเฮ็ดหยัง
ค่อยกำลังขอเลข เขาว่าต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์เด้เอาไปหลายงวดแล้ว
ไผว่า
จัก เขาว่า
เอา ยายเตี้ย
หืม
ขอเลขข้อยเห็นแต่เขาเจ้าว่าเอาแป้งเด้ล่ะทาเอา
แม่นวะ
เออ
คนพัดบ่ได้เอาแป้งมานำบาดนี้ เจ้ามีบริษัทให้ค่อยยืมแหน่
อืม ใช่ล่ะ มันแม่นหลานข่อยเอาไปแล้วบ่ฮะนี่ โอ้นี่ดิเอา
เอ้า คือป่องหน่อยแท้
กะซ้ำนี่ล่ะ เขาใส่กันนั่น
เออเอา ซ้ำนี้กับซ้ำนี้ละ หมด
อืมชีพข่อยคือหูดบ่ไปบ่มาบาดนี้
เอาเอาขึ้นไปแป้งเจ้า เอาละเด้อบาทนี้
เอา
สาธุเด้อ ก็ให้เด็ดเด็ดแดงแดงๆให้หมดหนี้หมดสินเด้อเด้อ
ว้าย เจ้าคือเฮ็ดจังซั่น
เอา ก็เจ้าเป็นคนบอกค่อยเฮ็ดแบบนี้บ่แม่นบ่
เขาบ่ได้ท่าจังซั่น
เอาท่าจึงไดฉัน
อืมเขาท่าจังสิแหม เอาใช้มือจังสิล่ะก็ไปลูบ
บ่
เออ เฮ้ยหนอ
โอ้ยออกมาให้เด็ดๆเด้อ
เห็นบ่ล่ะ
บ่ยังบ่ขึ้นอยู่
โอ้ย คนสายตาบ่ดีเนาะ ไปซื้อบีไอสตาร์เด้อมากิน
แม่นหยังล่ะบีไอสตาร์
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาน้ำบุญมาพันดวงนั่น
อืม
ศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งเพิ่นส่งฮอดวัด
เออให้ค่อยขอเลขแล้วก่อนค่อยจังสิโทร
โอ้บ่หลาบบ่จือเนาะเจ้านี่มักคัก
งวดนั้นหันเจ้ามือกะโกง
เอ้ย แม่นแล้วเจ้าของเอาไปคืนเขา
งวดที่แล้วก็อีจำปีบ่ซื้อให้
ก็รถเจ้าของอย่างหัวเนาะ
งวดนี่แหละก็จะเอาคักๆเอาหกโต
หกโต
เออ สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
เออ เตรียมตัวเอิ้นเจ๊เตี้ยได้เลย
บ่ว่าแต่เจเตี้ยแล้ว สิเอิ้นคุณนายเตี้ยพุ่นละ
เออ
ถูอยู่นี่เด้อข่อยสิเมื่อก่อน
เออเมื่อตัวกันบ่เอานำ
ได้ตัวใดก็บอกแน่เด้อ
เออ อย่าลืมส่องกระจกซ้อมเอิ้นคุณนายเตี้ยเด้อ